วันนี้เราจะมาพูดถึงการโฆษณาอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ การโฆษณาบน YouTube จะมีอยู่ 3 ประเภทอย่างที่เคยบอกไปแล้วนะคะ ในคลิปที่แล้วก็คือ การโฆษณาที่ข้ามได้ การโฆษณาที่ข้ามไม่ได้ และการโฆษณาสั้นแค่ 6 วินาทีที่ไม่สามารถข้ามได้ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงการโฆษณาที่ข้ามไม่ได้ การโฆษณารูปแบบนี้เป็นการโฆษณาที่ต้องการสื่อสารข้อมูลทั้งหมดให้ส่งตรงไปถึงลูกค้ากลุ่มเป้าหมายได้อย่างละเอียดที่สุด โดยสามารถวางโฆษณาไว้ได้ตั้งแต่ก่อนระหว่างและท้ายคลิปค่ะ คนที่จะลงโฆษณาประเภทนี้ก็คือ เขาจะต้องคิดคำโฆษณาที่มันกระตุ้นความรู้สึกอยากรู้ของผู้คน อย่างเช่น การโฆษณาแบบ call to action เนื่องจากประเภทนี้คนไม่สามารถกดข้ามได้ มันจึงเป็นโอกาสให้ผู้คนเขาเกิดความสนใจ เราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ผู้คนเขาสนใจ อยากที่จะดูโฆษณาประเภทนี้จนจบ การโฆษณาประเภทนี้จึงเหมาะแก่การโปรโมทสินค้าที่เปิดตัวใหม่ หรือมีโปรโมชั่นใหม่ๆ เพื่อเพิ่มการเข้าถึงหรือการรับรู้ของแบรนด์นั่นเองค่ะ ข้อดีของการโฆษณาประเภทนี้ก็คือ สามารถบอกเล่าเรื่องราวได้อย่างละเอียด และสามารถสื่อสารได้โดยตรงไปถึงผู้ชมได้อย่างครบถ้วน แต่เราต้องกำหนดกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจนซะก่อนนะคะ เพื่อทำให้โฆษณานั้นมีประสิทธิภาพมากที่สุด ถึงแม้ผู้ชมเขาจะไม่อยากชมโฆษณา แต่เขาก็ยังได้ยินเสียงของโฆษณานั้นอยู่ถูกไหมคะ เพราะเขาไม่สามารถกดข้ามได้ นอกจากนั้นยังสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายของโฆษณาได้อีก เขาจะคิดค่าโฆษณาก็ต่อเมื่อมีการแสดงผลครบ 1,000 ครั้ง คนที่ต้องการสร้างการรับรู้ของแบรนด์ หรือการสร้างโปรโมชั่นใหม่ๆ สามารถใช้โฆษณาแบบนี้ได้เลยนะคะ เราจะมาพูดถึงการโฆษณาอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เป็นการโฆษณาสั้นๆ เพียง 6 วินาที ซึ่งไม่สามารถข้ามได้ค่ะ โฆษณาประเภทนี้เป็นการทำให้ผู้ชมสามารถเข้าถึงแบรนด์สินค้าและสร้างการรับรู้ของแบรนด์ค่ะ มันเป็นการยากมากเลยนะคะ ที่จะทำยังไงให้ 6 วินาที ให้ผู้ชมสนใจกับโฆษณา 6 วินาทีของเรา มันเป็นการ challenge มากเลยนะคะ จะทำยังไง จะสร้างความเร้าใจให้คนคลิกเข้าไปชมวิดีโอของเราต่อไปหลังจาก 6 วินาทีแล้ว เป้าหมายของการโฆษณาประเภทนี้ก็คือการรับรู้ของแบรนด์และการเข้าถึง เราสามารถวางโฆษณาประเภทนี้เอาไว้ก่อนวิดีโอ ระหว่างวิดีโอ หรือหลังจากวิดีโออื่นๆได้ และผู้ชมก็ไม่สามารถกดข้ามวิดีโอเหล่านี้ได้ด้วยนะคะ การคิดค่าใช้จ่ายของโฆษณาประเภทนี้จะคิดก็ต่อเมื่อมีการแสดงผลโฆษณาครบ 1,000 ครั้งแล้วค่ะ ข้อดีของการโฆษณาประเภทนี้ก็คือ 1. ลดการรบกวน เทคนิคอันหนึ่งที่สามารถทำได้ก็คือ การตัดโฆษณาเล็กๆ สั้นๆ 6 วินาทีจากโฆษณาที่ไม่สามารถข้ามได้ มาเป็นน้ำจิ้ม แบบนี้มันจะทำให้คนรู้สึกไม่หงุดหงิดเวลาจะชมวิดีโอ แล้วต้องเจอโฆษณาแบบนี้ เพราะว่าโฆษณาที่ไม่สามารถข้ามได้ บางทีมันจะเป็นการรบกวนผู้ชมบางคนที่ไม่ชอบการชมโฆษณา หรือผู้ชมที่ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของสินค้าเหล่านั้น การทำคอนเทนต์ประเภทนี้ยังให้ประโยชน์อย่างอื่นอีกนะคะ อย่างเช่น สามารถนำคอนเทนต์เก่ามาใช้งานใหม่ ที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม หรือลงทุนสร้างโฆษณาขึ้นมาใหม่ นอกจากวิดีโอโฆษณาทั้ง 3 ประเภทที่กล่าวมาแล้วนะคะ เรายังสามารถใส่โฆษณารูปแบบอื่น ลงไปในวิดีโอของเราได้อีกนะคะ และในโอกาสต่อไปจะมาแนะนำเพิ่มเติมค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อยากให้ทุกคนช่วยแชร์ออกไปด้วยนะคะ ถ้าวันนี้คุณรู้แล้วว่า YouTube มันสำคัญแค่ไหน YouTube มันจะคืออนาคตของคุณ ถ้าคุณสนใจอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ โค้ชมีคอร์สที่อยากจะแนะนำสำหรับคนที่เริ่มต้นทำ YouTube สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ Line OA @coachran1946 โค้ชยินดีให้คำปรึกษาอย่างเต็มที่ วันนี้โค้ชขอลาไปก่อน และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โค้ชรัญ YouTube Producer สอนทำ YouTube แล้วเจอกันใหม่ค่ะ